สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ตรงนี้เรามีไอดอลอีกท่านหนึ่งนะคะ ตรงนี้เรามีคอนเซปต์นะคะ คอนเซปต์ว่าอะไรคะ
นมจากเต้าดีกว่าเหล้าจากกลมครับ
อ๋อแล้ว
ดื่มแล้วรื่นรมย์เพราะดื่มนมจากเต้าครับ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ซึ่งก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงบ้างคะพี่
เมื่อก่อนนี้ก็คือเราคิดว่าเหล้าเนี่ยเป็นเพื่อนทำให้เรามีเพื่อนทำให้สังคมเราคบกันได้
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าเหล้าเนี่ยเป็นแค่ส่วนประกอบที่เรามาอ้างเป็นการทำสังคม
อืม
สังคมที่ดีเนี่ยต้องมีสุขภาพที่ดี
ค่ะ
จิตใจที่ดี
ค่ะ
เพราะงั้นครอบครัวจะอบอุ่นได้เนี่ยเราต้องหาสิ่งที่ดีๆมาสู่ครอบครัว นะครับก็อย่างเช่นว่าเราเลิกดื่มเหล้าเพื่อเป็นตัวอย่างเช่นบอกว่าพ่อปูกับแม่ปูเราเคยได้ยินไหมครับถ้าเรา
ค่ะ อืม
สอนลูกสอนหลานหรือสอนคนในครอบครัวให้เป็นแบบพ่อปูกับแม่ปูแล้วเนี่ยก็จะทำให้ สิ่งนั้นเราสอนเขาไม่ถูกต้องนักนะครับเมื่อจะให้ลูกเดินตรงเราต้องเป็นพ่อปูแม่ปูที่เดินตรงก่อน
ค่ะ แล้วดื่มเหล้าเนี่ยพี่มันจะเลิกไปแล้วมันจะดีขึ้นจริงๆเหรอ เพราะเอาจริง ๆ แล้วเนี่ย ดื่มหรือไม่ดื่มก็เหมือนกันดื่มไปทำงานเสร็จดื่มเหล้าก็นอนหลับสบายจะตาย
ไม่เป็นความจริงครับถ้าใครดื่มเหล้า ถึงจุดหนึ่งแล้วจะรู้เลยว่าดื่มเหล้าเนี่ยเรานอนไม่หลับ
อืม
นะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่เลวร้ายแม้กระทั่งผิดศีล
อ
ทุกืข้อได้ทันทีเลยถ้าเรา
ม อ๋อทุกข้อได้ทันที
ทัดพูดได้ทันทีถ้าเราดื่มเหล้านะครับเพราะว่าศีลทั้งหมดเนี่ยถ้าเรามีสติ ถ้าดื่มเหล้าแล้วแน่นอนไม่มีสติ เรามาดื่มสิ่งที่มีสตินะครับ
ค่ะยัง
เช่น นมสดนมแท้ของไทยเดนมาร์กนะครับรับรองว่ายอดเยี่ยม
ค่ะ
อย่างเช่น
อย่างเช่น
นมนี่ครับนมดีของไทยเดนมาร์ก
อันนี้นมดีสีสังคมนะคะ <laughs> โอเค งั้นขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกับไอดอลของเราใหม่ครั้งหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย